สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมต้าดิ่งฮิงนะครับ วันนี้ก็จะเดินทางไปทำธุระที่ตัวเมืองสักหน่อยนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ไปเรียนแล้วก็ไม่ได้ไปทำงานนะฮะ เพราะว่าวันนี้หยุดนะครับหยุดเคลียร์งานนะครับ ก็เลยไม่ได้ทั้งไปเรียนเรียนเนี่ยคือเรียนเสาร์อาทิตย์นะ แต่จันทร์ถึงศุกร์นี่คือไปทำงานนะครับ ก็ช่วงนี้ก็หยุดก่อน งานเยอะจริงๆนะฮะงานในที่นี้ก็คือการบ้านนั่นแหละครับผม หยุดเคลียร์งานทำการบ้านนะครับสักหน่อย หัวหน้าเขาก็ไม่ว่าอะไรนะครับถ้าเกิดหยุดทำงานหยุดอะไรอย่างนี้นะขอให้ จริงก็ไม่ค่อยอยากจะออกจากบ้านแล้วครับเพราะว่ามันครึ้มนะ ฝนจะตกอีกแล้วนะครับ ก็ นะออกไปทำธุระนะ เลยต้องจำเป็นต้องออกมานะครับ ห่างหายไปช่วงนี้ห่างหายไปเลยนะฮะไม่ค่อยได้อัดคลิปเลยนะครับ ก็ยังไม่ค่อยมีเวลานะฮะยังขอเคลียร์งานให้ลงตัวก็จะลงคลิป เหมือนเดิมนะครับตามปกติแล้วแหละนะไม่ต้องเป็นห่วงครับผม ยังทำอยู่เรื่อยๆครับผม แค่มีคนติดตามเพิ่มวันละคนนี่ผมก็ดีใจสุดๆแล้ว ครับ ก็จะทำต่อไปเรื่อยๆครับผม ช่วงนี้ก็ที่ไม่ค่อยเห็นป้าหนิมนะครับหรือว่า ซีเก้าร้อยนะครับก็เพราะว่า แม่ผมเอาไปใช้งานนะครับแล้วทีนี้เนี่ย มันไม่มีรถเปลี่ยนให้ให้เขาใช้นะครับแล้ว อีกอย่างหนึ่งก็ ช่วงนี้ฝนก็ตกบ่อยด้วยนะ เอาเอาจริงๆแล้วประเด็นหลักๆก็คือผมตื่นสายด้วยแหละ จริงแล้วผมก็ตื่นสายนะ ก็เลยถ้าเร่งด่วนหรือรีบอะไรเงี้ยก็ต้องก็ต้องขี่คันนี้นะครับเน้นคันนี้นะครับเพราะว่ามัน ค่อนข้างไวนะครับค่อนข้าง ปราดเปรียวนะฮะ อย่างป้าหนิมหรือ ซี เก้าร้อยก็จะช้าหน่อย ตั้งแต่ก็ขี่สนุกขี่มันดีนะครับผม แต่ว่าเรื่องความเร็วเรื่องความสบายเนี่ยมันมันสู้คันนี้ไม่ได้หรอกนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยพักก่อนนะฮะให้ป้าหนิมพักก่อน แล้วเดี๋ยวอะไรลงตัวก็เดี๋ยวจะเอาป้าหนิม ขี่ไปทำงานเหมือนเดิมครับผม ก็มีหลายคนถามหานะนึกว่าป้าหนิมไปไหนแล้วนะครับยังอยู่เหมือนเดิมครับผมใช้งานอยู่ทุกวันนะฮะแต่แม่เอาไปใช้นะ โอเค ไม่ได้เข้าเมืองไปหลายวันเลยไม่รู้ว่า เขาทำถนนกันเสร็จถึงไหนแล้วนะ ถ้าทำเสร็จแล้วก็ดีเยี่ยมเลยแต่ผมว่าน่ายังไม่เสร็จหรอก น่าจะยังอีกเยอะ ศาลเจ้าพ่อเขาบินนี่คนมาแก้บน นะบ่อยเหมือนกัน ก็ เป็นที่เคารพแล้วก็ศรัทธาของ ชาวบ้านแถวนี้แล้วก็คนจอมบึงนะครับ ศาลเจ้าพ่อเขาบินครับผม ช่วงนี้รถไม่ค่อยเยอะแล้วครับเพราะว่าคนไม่ค่อยอยากจะออกไปไหนกัน พายุแบบนี้ ขนาดเป็นผมผมก็ยังไม่ค่อยอยากจะออกเลย ครับเรื่อยๆฮะ ยาวๆยาวๆครับผม อีกอะไรเนี่ย เจ็ดกิโลนะครับถึงตัวเมือง ไม่กลัวไม่กลัวอะไรหรอกครับกลัวอย่างเดียวคือกลัวฝนนี่แหละ มันเชื่อแชะ ก็ใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังกันนิดนึงช่วงนี้มันเป็นหน้าพายุหน้ามรสุมนะครับ ก็ถนนก็จะลื่นๆครับฝนเชอะแฉะ ช่วงนี้ก็ควบคู่ไปกับหน้าเห็ดพอดีนะครับเห็ดโคนขึ้นพอดีนะ คนก็คึกคักครับหาเห็ดกัน ผมก็เคยเข้าไปหาอยู่นะทางซีกซ้ายเนี่ย แต่เป็นพวกเปาะพวกอะไรพวกนี้นะ กว้างนะครับ แต่ว่าเห็ดแถวนี้ไม่เคยหาเหมือนกัน มันเป็นหน้าเห็ดนะครับหน้าเห็ดขึ้นพอดีแล้วมัน มันอยู่ในช่วงเทศกาลกินเจพอดีนะครับโอ้โหราคานี่ ต้องพูดถึงนะครับราคาแพง นะครับ ราคาแพงแต่คนก็ต้องการเยอะนะครับคนต้องการเยอะเห็ดแต่ไม่เยอะไม่ค่อยเยอะหรอกแต่คนต้องการเยอะนะครับ ราคาก็สูงเลยโอ้โหโลละห้าร้อย หกร้อยเจ็ดร้อยก็ยังมีนะ สวยๆเลยอะ ที่เอารับไปขายต่ออีกทีหนึ่งนะครับ ว่าวันนี้มันอาจจะไม่ตกหรอกผมว่าฟ้าน่าจะช่ำๆอย่างนี้แหละดูทรงแล้ว ก็มีโรงทานด้วยนะเนี่ย อากาศค่อนข้างหนาวหนาวเลยหนาวหนาวเย็นๆนะ มันจะจะเย็นฝนก็ไม่ใช่นะจะหนาวหนาวลมหนาวก็มันก็พูดไม่ถูกมันก็พูดไม่ถูกอ่ะ มันหนาวหนาวชื้นๆนะครับ มันคงใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วด้วยแหละครับแล้วมันมีพายุด้วยนะก็เลยพากันหนาวไปเลยทีนี้ ผมว่าถ้าหมดฝนนี้ก็น่าจะเข้าหน้าหนาวแล้วแหละดูทรงแล้ว ปีนี้น่าจะเสื้อกันหนาวน่าจะได้เอาออกมาใช้อะดูทรง อ๋ออยากได้วิบากสักคันเหมือนกันสวยจริง ขี่ลุยดงอ้อยขี่ลุยนานี่มันจะมันนะดูเลย ผมขี้เกียจแซงนะเพราะข้างหน้าเขาทำถนนนะแซงไปก็ต้องไปอยู่ชะงักข้างหน้าอยู่ดี เรื่อยๆดีกว่า เสร็จยังไม่รู้นะถนน ยังไม่เสร็จ แต่ก็พอใช้ได้แล้วแหละ เออ ทางมันยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะนี่มันจะเป็นเนินเนินอยู่ แต่เกือบแล้ว นี่ก็ทำมาได้เยอะแล้วนะเนี่ย นี่ตั้งแต่ถ้าใครดูคลิปแรกๆนี้ตั้งแต่ก่อนฝึกงานแล้วนะ คิดดูตั้งแต่ก่อนฝึกงานแล้วยังไม่เสร็จเลย ประมาณสักโห สี่ห้าเดือนแล้วมั้งครับเนี่ยตรงเนี้ย นี่อยู่เป็นบอยแบนด์เลยเป็นไงล่ะ คุณตำรวจ ตอนก่อนหน้านี้นี่ตอนที่ฝนตกหนักๆน้ำท่วมนี่ไอ้ตรงถนนเมื่อกี้นี่น้ำนี่เป็นแอ่งเลย รถใครล้างมานี่คือจบอะเละ ก้อนเมฆนี่มันเหมือนฝนจะย้อยเม็ดยังไงไม่รู้ แต่น่าจะไม่ตกหรอก ไร ธนาคารกสิกรไม่มีนะ น่าย้ายไปเลยที่นี่ เลยต้องมาฝากไกลเลยทีนี้ โอเค ถึงที่หมายแล้ว ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงไม่มีอะไรนะฮะไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ